กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
ตอนที่ 424 สถานการณ์เปลี่ยนแปลง ดีละ นับจากนี้พวกเราจะปรับใช้จักรกลในปราการ ผู้นำหน่วยแต่ละคน จะกำกับการทำงานของเครื่องจักรกลโดยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ อย่าลืมว่าถ้าปล่อยให้พวกมันเข้าปราการมาได้ ความพยายามที่แล้วมาทั้งหมดของเราจะสูญเปล่านะ พวกเราจะเข้าแนวป้องกันสุดท้ายเพื่อปกป้องนักรัน โอ้ พันธมิตรดาร์กอีเดนต่างก็โห่ร้องขณะที่วิ่งออกไปรอบกำแพงปราการหลังจากจัดการพวกกากอยลงมาจากอากาศได้แล้ว จากนั้นไม่นานเสียงจักรกลอีกหลายๆอย่างเริ่มดังขึ้นในขณะที่จักรกลภายในปราการเริ่มการทำงาน ลาวาเริ่มไหลหลั่งจากกำแพงใส่พวกปีศาจที่คิดพยายามปีนขึ้นมา อีกทั้งยังมีก้อนหินร่วงหล่นจากทางด้านบนคอยสกัดกั้นพวกปีศาจ ถูกต้องแล้วทั้งหมดนี่คือเหตุผลที่อาร์คคิดว่าสามารถหยุดปีศาจจำนวน 8,000 ตัวได้ด้วยกำลังพลเพียงแค่ 2,000 คน ก็เป็นเพราะป้อมปราการแห่งนี้นั่นเอง ขณะที่อาร์คและหน่วยบุกโจมตีถ่วงเวลาอลันอยู่ที่ชั้น 59 วอร์เมอร์จะใช้งานชาวเหมียว ชาวแรคคูนและเผ่าวูแรง อีกทั้งคนของแคว้นตะวันออกเพื่อทำการสร้างป้อมปราการแห่งนี้ขึ้น มันเป็นปราการที่ถูกสร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์อัจฉริยะอย่างวอร์เมอร์และชาวแรคคูนผู้มีพรสวรรค์ เมื่อจักรกลทำงานต่อให้เป็นมอนสเตอร์ปีศาจจำนวนหลายพันก็ไม่อาจจะรอดพ้น จำนวนปีศาจที่เสียชีวิตจนร่างกองสุมมันก็ยิ่งสะสมเป็นพะเนินเทินทึก อยู่ตรงหน้าป้อมปราการเมื่อเวลาผ่านไป ถึงแม้ว่าจะได้เปรียบทางด้านจำนวนแต่พันธมิตรดาร์กอีเดนก็ยังได้เปรียบเหนือกว่าในด้านของสถานการณ์ทางการรบ แต่แล้ว เป็นเพราะอะไรกัน อาร์คกำลังมองพวกปีศาจที่กำลังหลั่งไหลมาด้วยความไม่สบายใจ มันมีส่วนหนึ่งที่เขายังไม่เข้าใจแต่แล้วในตอนนี้เขาจึงรู้ผ่านสถานการณ์ที่เริ่มชัดเจน พวกปีศาจจำเป็นต้องผ่านป้อมปราการแห่งนี้ไปก่อนเพื่อเข้าถึงประตูนรกที่จะนำพาไปยังแม่น้ำแห่งนรก หากว่าแผนการของพวกมันสำเร็จศิวนาถไม่สิทั้งนาการันจะโดนท่วมไปด้วยแม่น้ำแห่งนรก เขายืนยันเรื่องนี้จากแชงกรีล่าว่าพวกปีศาจจะได้เปรียบมากขึ้นหากแม่น้ำแห่งนรกเข้าท่วมพื้นที่ อันที่จริงนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ตามบันทึกของแชงกรีล่ามันไม่ได้บอกว่าปีศาจจะได้เปรียบยังไงอย่างละเอียด แต่ว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อสงครามปีศาจในครั้งนี้นะ อาร์คคิดและเชื่อแบบนั้นตอนแรกอาร์คคิดว่ามันเป็นเพียงแค่อลันที่ต้องการจะล้างแค้นแต่ว่าความคิดของเขาก็พลันแปรเปลี่ยนไปหลังจากพูดคุยกับกลุ่มทันบน ก่อนหน้าที่จะมีการเรียกรวมพลทัพสหพันธมิตร ชัดเจนว่าเหตุการณ์นี้เล็งเป้าไปยัง Global Exhaust โดยที่มีอลันเป็นผู้ร้าย มันไม่ใช่อะไรอื่น เว้นแต่การโจมตีทางธุรกิจ และมันก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ อลันอาจจะเป็นอาชญากรตัวเอ หรือไม่ก็กลายเป็นมหาเศรษฐี อลันไม่ใช่เคลื่อนไหวเพียงแค่จ้องแต่จะล้างแค้นอาร์คเพียงแค่อย่างเดียว ชัดเจนเลยว่าชายสีแดงจะต้องอยู่เบื้องหลังการกระทำของอลัน ถูกต้องแล้ว ชายสีแดง เมื่อนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายขนาดนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาต้องเป็นตัวแปรหลักที่อยู่เบื้องหลัง เขาคือผู้เล่นที่ส่งผลทำให้เกิดปัญหาต่อธุรกิจในระดับสากล อาร์คไม่อาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงได้คิดแบบนี้ แต่ว่าหากพิจารณาจากเม็ดเงินที่ Global Exhaust หว่านโปรยไปกับเกมออนไลน์นี้ บุคคลที่คิดจะทำเรื่องนี้จะต้องมีเงินทุนมหาศาล อีกทั้งองค์กรที่มีบุคลากรพิเศษ ผลลัพธ์นั้นขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เงินหลายล้านล้านวอนอาจจะเคลื่อนย้ายสู่องค์กรอาชญากรสากลก็ได้ หากอลันมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรดังกล่าว มันก็เป็นไปได้ที่เขาจะเคลื่อนไหวเป็นเพราะความโลภ นี่หมายความว่าเหตุการณ์ที่ซิวาน่าคือผลลัพธ์ของแผนการอันยาวนานนี้เหรอ อาร์คเริ่มเข้าถึงข้อสรุป พวกปีศาจที่แคว้นซีอัตตอนนี้อยู่ในสภาพป้องกันตัวเป็นเพราะคณะเดินทางของวิสทาเนียและชาเลนเบิร์ก แต่แล้วพวกมันกลับยอมสละกองกำลังจำนวน 100,000 ชีวิตท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าว นั่นหมายความว่าการทำให้ในแม่น้ำแห่งนรกไหลท่วม จะต้องเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญยิ่งกว่าการยึดครองแคว้นซีนิอัส ถึงแม้จะมีป้อมปราการที่แข็งแกร่ง แต่มอนสเตอร์ปีศาจก็โจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนและได้รับความเสียหายไปอยู่มาก แต่ว่า นักประดิษฐ์อัจฉริยะอย่างวอร์เมอร์และชาวแรคคูนได้สร้างอุปกรณ์จำนวนมากขึ้นมาเพื่อปิดกั้นประตูนรกชั้นที่ 60 ถึงแม้ว่าพวกปีศาจจะมีกำลังพลมากกว่าพันธมิตรดาร์กอีเดนถึง 4 เท่า มันก็ยังไม่เพียงพอให้ยึดป้อมปราการ และปีศาจทั้งสิ้น 8,000 ตัวโดนสกัดกั้นเอาไว้ที่นี่กว่า 24 ชั่วโมงแล้ว ช่วงระยะเวลานั้นอย่างน้อยๆก็ 1,500 ตัวได้ตายไป ในขณะที่ทางด้านพันธมิตรดาร์กอีเดนเพิ่งจะเสียคนไปเพียงแค่ 200 เท่านั้น เป็นเพราะอะไรนะ เพราะอะไรพวกมันถึงโจมตีอย่างหน้ามืดตามัว ทั้งที่รู้ว่ายึดป้อมไม่ได้กันล่ะ ทำไมพวกมันถึงได้โจมตีหนักหน่วงถึงขนาดนี้นะ นี่เป็นส่วนที่อาร์คยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ แน่นอนว่าพวกมันคือปีศาจ แต่ว่ายังไงแล้วมันก็คือมอนสเตอร์ มอนสเตอร์ก็น่าจะพอมีมันสมองเอาไว้สั่งการระดับหนึ่งอยู่บ้างสิ ยังไม่พูดถึงว่าอลันในตอนนี้เข้าบัญชาการพวกปีศาจด้วยตัวเอง ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรพวกมันถึงได้หน้ามืดตามัวเอาแต่โจมตีป้อมปราการ มันไม่มีเหตุผลเลยที่อลันจะเร่งร้อนถึงขนาดนี้ หลังจากโหมโจมตีเริ่มต้นไปหลายชั่วโมง จัสติสแมนก็ได้ติดต่อเป็นการด่วนเข้ามา อาร์ค สถานการณ์ทางด้านนั้นเป็นยังไงนะ พวกผมกำลังสกัดกั้นอลันเอาไว้ที่ชั้น 60 ครับ เป็นแบบนั้นเหรอ ทางนี้ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะ ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหรอ ใช่ พวกเราจัดการเสาโอเบลิกสีดำจนหมดแล้ว แล้วก็ยึดซิวาน่ามาได้แล้ว คำตอบนี้เสมือนกับฝนตกท่ามกลางความแห้งแล้ง หากสหพันธมิตรยึดซิวาน่าคืนมาได้แล้ว ถัดมาก็คือการเข้า dungeon ลับ หากทัพสหพันธมิตรเข้า dungeon ลับ และกวาดล้างพวกปีศาจได้จนหมด ทุกอย่างก็เรียบร้อย แน่นอนว่ายังคงมีภูเขาขวางทางเอาไว้ก่อนที่เรื่องนั้นจะเกิด อาร์คต้องหยุดอลันเอาไว้ให้ได้จนกว่าทัพสหพันธมิตรจะมาถึงชั้นที่ 60 อลันจัดการกับพวก monster ตามรายทางไปหมดแล้ว พวกคุณลุงน่าจะเข้า dungeon ได้โดยไม่ติดขัดอะไร คุณลุงมีแผนที่อยู่แล้วน่าจะลดเวลาในการเดินทางใน dungeon ได้มาก น่าจะแค่1หรือว่า2วันคงจะมาถึง ด้วยป้อมปราการที่วอร์เมอร์กับพวกเราช่วยกันสร้างขึ้นมา ทางนี้น่าจะพออดทนได้ถึงเวลานั้นครับ อาร์คเริ่มมองสถานการณ์ในแง่ดีขึ้นมาไม่น้อยทว่าจัสติสแมนกลับพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล ว่าแต่มันก็มีปัญหาอยู่บ้าง ปัญหางั้นเหรอครับ เฮ้ย มันทำฉันหนักใจอยู่ เหมือนที่นายรู้ พวกเรายึดซิวาน่ามาได้แล้ว ก่อนเริ่มการโจมตีครั้งสุดท้ายพวกเราสอดแนมมาว่ามีปีศาจ 40,000 ตัว แต่ว่าพอต่อสู้กับพวกมันจำนวนนั้นคล้ายกับว่าหายไป 10,000 เพราะแบบนั้นพวกเราก็เลยยึดซิวาน่าคืนมาได้เร็วกว่าที่คิด ฮะ พวกมันลดจำนวนลงงั้นเหรอ สีหน้าของอาร์คกลายเป็นสับสนแล้ว ทุกคนมันมาสมทบกับทัพของอลันหรือเปล่า แต่ว่าในไม่ช้าเขาก็เข้าใจสถานการณ์ได้ คำพูดถัดไปของจัสติสแมนยิ่งทำให้เขามั่นใจมากยิ่งขึ้น พวกเราเข้า dungeon ลับและพบร่องรอยการเคลื่อนไหวที่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เอง นั่นทำให้ใจของอาร์คหล่นวูบ นี่คือกรณีที่เลวร้ายที่สุดแล้ว พวกปีศาจที่ป้องกันทัพสหพันธมิตรอาจจะพิจารณาว่าการคุ้มกันซิวาน่าเป็นเรื่องยาก ดังนั้นพวกมันจึงละทิ้งปราสาทไปก่อนและส่งกำลังเสริมมาช่วยอลัน ขณะที่ทัพสหพันธมิตรเสียเวลายึดซิวาน่า พวกมันก็จะล่วงหน้าเข้า dungeon ลับมาได้หลายชั่วโมง หากว่ายังมี monster ใน dungeon หลงเหลือมันจะไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าทั้งหมดระหว่างทางโดนอลันกวาดล้างไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อไม่มีอุปกรณ์ พวกมันก็จะเป็นเรื่องยากที่ทัพสหพันธมิตรจะไล่ตามพวกปีศาจที่ล่วงหน้ามาก่อนได้ทัน และหากว่าพวกมันมาถึงที่ชั้นที่ 60 ก่อนทัพสหพันธมิตรหลายชั่วโมงแล้วล่ะก็ แย่แล้วสิ ปีศาจทั้ง 10,000 ตัวนั่นจะรวมกำลังทัพของอลันที่เหลืออยู่ 6,500 ในขณะที่ทัพสหพันธมิตรกว่าจะมาถึงก็อีกหลายชั่วโมงให้หลัง ด้วยสภาพที่กลุ่มของอาร์คเหลือคนเพียงแค่ 1,800 มันไม่มีทางอะไรที่จะรับประกันได้ว่าพวกเขาจะสามารถรักษาปราการค้ำยันฝูงปีศาจ 16,500 ตัวเอาไว้ได้ ถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม ยังเร็วเกินไปที่จะเสียใจนะอลันรู้วิธีการลง dungeon ก็จริง แต่ว่าพวกปีศาจไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้น ต่อให้พวกมันล่วงหน้าไปก่อนหลายชั่วโมงถ้าพวกเราจัดหน่วยเคลื่อนทัพเร็ว พวกเขาน่าจะไปถึงชั้นที่ 60 ได้ก่อนพวกปีศาจ จากนั้นให้กองกำลังผสมถ่วงเวลาอลันเอาไว้จนกว่าทัพหลักจะตามไปถึง แต่ว่า อาร์คเริ่มพูดอีกทั้งยังถอนหายใจและก็ส่ายหัว เหมือนอย่างที่จัสติสแมนบอก หากพวกเขาจัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วจะสามารถไล่ตามพวกปีศาจได้ทัน กระทั่งว่าไม่มี monster ขวางทาง dungeon ลับก็เป็นวงกตที่ซับซ้อน ต่อให้อลันชี้แนะเส้นทางกับพวกมัน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรู้เส้นทางอยู่ดี พวกปีศาจที่เข้ามาจะไม่มีทางเลือกและเสียเวลาในการค้นหาเส้นทาง อีกทางหนึ่งอาร์คและทัพสหพันธมิตร มีแผนที่และโครงสร้างโดยสมบูรณ์ของ dungeon ลับ พวกเขาสามารถใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดในขณะที่พวกปีศาจเสียเวลาหาที่ไปต่อเพื่อมาถึงชั้นที่ 60 ก่อน แต่ว่ายังไงแล้วการไล่ตามพวกมันให้ได้ทันนั้นแตกต่างไปจากการหยุดพวกมัน dungeon ลับมีเส้นทางที่ซับซ้อนอยู่ก็ใช่ แต่มันมีทางเดียวที่จะไปยังชั้นต่อไป ถ้าพวกปีศาจไม่หยุดและปล่อยจำนวนถ่วงรั้งเอาไว้ล่ะ ท้ายที่สุดแล้วหน่วยเคลื่อนที่เร็วก็จะถูกผูกมัดเอาไว้จนไม่อาจจะล่วงหน้า อ๋อ หมายถึงว่าแบ่งกองกำลังสกัดกั้นไว้แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ ไม่ให้มีคนมาช่วยนะ และพวกปีศาจหลายพันตัวสุดท้ายก็จะเข้าร่วมทัพกับอลันอยู่ดี อาร์คไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้เพราะว่าจัสติสแมนเองก็ทราบดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ต่ำช้าหรือสกปรกแค่ไหน พวกเขาก็คิดว่ามันสามารถเป็นไปได้ เฮ้ย ให้ตายสิ นี่เราได้แต่นั่งรอดูให้มันเกิดเรื่องขึ้นอย่างนั้นเหรอ ชามาร่าบ่นอุบด้วยน้ำเสียงที่ว้าวุ่นหลังจากได้ยินเนื้อหาในการสนทนา อาร์คคิดอะไรบางอย่างได้และส่ายหน้าให้ ไม่หรอก สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น หืม ว่าไงนะ ฉันบอกแล้วไง หน่วยเคลื่อนที่เร็วจะไล่ตามกำลังเสริมของพวกปีศาจนะ แต่ไม่ใช่ว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วจะมีทางหยุดปีศาจได้ นั่นก็ใช่นะ หมายความว่าทุกๆครั้งที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วไล่ตามทัน พวกเขาจะสามารถลดจำนวนกำลังเสริมลงไปได้ พอพิจารณาจากเลเวลของ monster หน่วยเคลื่อนที่เร็วน่าจะประกอบไปด้วยกำลังคน 2,000 หรือก็คือถ้าหน่วยเคลื่อนที่เร็วตามทันสัก 2 หรือว่า 3 ครั้ง พวกเขาจะสามารถลดจำนวนกำลังเสริมพวกปีศาจได้ อย่างน้อย 4,000 ถึง 6,000 ตัวเลยนะ แต่ถ้าพวกนั้นรวมกลุ่มกับอลันและเริ่มโจมตีด้วยจำนวนปีศาจ 10,000 ถึง 20,000 ตัวละพวกเรามีกำลังคนเหลือไม่ถึง 2,000 ด้วยซ้ำนะ เพียงเพราะแบบนั้นพวกเราถึงให้วอร์เมอร์กับชาวแรคคูนสร้างปราการขึ้นมาไง แต่ไอ้ป้อมปราการบุโรทั่งนี่จะหยุดยั้งปีศาจ 6,500 ตัวได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ อ๋อ นี่เจ้าพูดว่าอะไรนะ ไม่ใช่เพราะป้อมนี่หรอกหรือที่ทำให้เจ้ายังรอดชีวิตมาได้นะ วอร์เมอร์ผู้เป็นคนออกแบบป้อมปราการแห่งนี้สะดุด ขออภัยฮะวอร์เมอร์ผู้เป็นคนออกแบบป้อมแห่งนี้สะดุ้ง และก็ร้องออกมาหลังจากได้ยินคำพูดของแชมบาร่า อาร์คจึงต้องยกมือขึ้นไกล่เกลี่ยห้ามปรามวอร์เมอร์และพูดขึ้นมา ป้อมปราการแห่งนี้ยังอยู่ในสภาพที่ยังไม่เสร็จ อาร์คตอบคำของชาบาร่าไป ถูกต้องแล้ว ความจริงป้อมปราการที่สร้างขึ้นในชั้นที่ 60 แห่งนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ วอร์เมอร์ออกแบบป้อมปราการโดยระยะเวลาจัดสร้างก็คือ 3 วัน ด้วยเหตุนี้อาร์คและหน่วยบุกโจมตีจึงออกไปถ่วงเวลา 3 วันที่ชั้น 59 แต่แล้วเป็นเพราะเรื่องคูริโอที่เข้ามาแทรกแซงอย่างไม่คาดคิด จึงทำให้อลันทะลวงผ่านชั้นที่ 59 มาได้ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ 40 ชั่วโมง จนทำให้พวกเขาตกที่นั่งลำบาก ครับผมก็ได้จบตอนไปนะครับตอนนี้ ตอนต่อไปมีชื่อตอนว่าไซคลอปนะครับ น่าจะเป็นหมายถึงยักษ์ตาเดียวนะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน part ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ